ยิ้มหน่อย
บ้า ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อย หนูต้นกล้ายิ้มหน่อยครับ
บอกพี่พ่อนยิ้ม
ต้นกล้าครับ ต้นกล้า
ยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อย
หมุนพ่อน ไปทางปลาทำไม
ยิ้มหน่อยไปแน่ไปยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเขา
ปวดมือเลย
ต้นกล้าต้นกล้า
ไปยิ้มหน่อยสักเขา ไปยิ้มหน่อยสิเขาเลย โอ้เจ็บ
เปาะโหลดบานนี่
เจ็บซะมันเดือด
ตกน้ำเจ้าสีดาเขาบ่
เว้ยเขาหอดขาพุ่นแล้ว เงินเป็นหมื่น นี่สิแม่เอาแสะแสะอยู่ กูนี่เลยสิเต้นใส่
แล้วบ่ตอบด้วยเหรอ <laughs> จะเดี๋ยวแล้วบ่ด่า
ต้นกล้าออกมาแม่
<laughs> พ่อกับลูกเลย อ้วน สาดที่พ่อซับเอาไปสาดที่พ่อซับเร็วๆเอาไปหดที่พ่อซับปุด
เอาไปหดเอาไปหด
เร็วๆนะไปแล้ว เออเล่นไป หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เอาไปสาดอีกเอาไปสาดอีก
สาดมันกันนะปืนสีน้ำนี่ไทยเนาะ
อยู่ที่เฮียนไปเอามาเนี่ย
ปืนสีน้ำนี่ไทยเนาะสีน้ำนี่นะ
ดูก็
ไม่แม่
ข้าทาอยู่แล้วใส่คอย
ใส่
พี่ไอ้ พูนพอทราบมาล่ะ มันกินได้นะพี่ไอ้ เฮ้อ สีได้อยู่บ่มันมีหมองสีดีดิ
เอ้า
อ้าว โอ้ ครับเอาก่อนครับเอาก่อน
เดี๋ยวเอาไปใส่หน่อยนะก่อน ใส่ใจใส่ใจ เออ ที่ใส่อะไรเนี่ยกดมาหน่อย
เดี๋ยวสีนภัสเลย
ยี่อะไรแล้วเนี่ย นี่วะ
ไปยิงเอาแม่หลอดไป มมีดอดถนนอยู่นั่นแม่ดอด
มานี่
ไอ้มันสิถืออันนี้ สีนภัสนะ โอ้ยมันสีจังสิ
โอ้ยแบงหลังโดกคิดเลย เอานี่จับนี่จับนี่บางทีบอกอย่าไปจับง่างมันสั่ง
ว้าย สีนภัสนะ เฮ้ย
พ่อมาเทนี่พ่อ
พี่ไอ้
มามา
เฮ้ย เบิ่ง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 เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาเบิ่งตอน มาเบิ่งตอน มาเบิ่งตอน เอามาเบิ่งตอน เอามาเบิ่งตอน
พ่อมึงมาเขามาน่ะ
มาให้เนาะ
เขาหลายบ่ ไปมาไหม